สวัสดีจ้า แอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะวันนี้กะบรรยากาศมารอก่อนซ้อมเนาะพี่น้องกะ มาถึงแล้วรับประทานอาหารรอครูนะคะ
หมู อันนี้ข้าวเกลือ
ชูจ้า <laughs> อุ้ยตอนนี้ว่า อันนี้ร้านอาหารนะคะ อันอันนี้ร้านร้านหน้ามันน้องจอนเด้อพี่น้องจอนเปิดช่องแล้วเนาะชื่อจอนนี่ลำเพลิน
แม่นจ้า
Official ฝากพี่น้อง ซอยกดติดตามแล้วก็ซอย ซอยหยังเกาะเออ
ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อช่องใหม่ค่ะ เปิดมื้อนี้ค่ะพี่น้องจอนนี่ลำเพลิน Official นะคะจอนนี่ที่ไม่ใช่มือปราบนะคะพี่น้อง
เออ ลงคลิปลงคลิปเด้อเดี๋ยวพี่น้องจะไปติดตาม
ลงคลิปแล้วหนึ่งคลิปวันนี้
เออฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามน้องจอนน้ำในเด้อจ้า อันนี้แม่ครัวคนสวยเด้อพี่น้อง แม่ครัวนะคะเฮ็ดกับข้าวสู่กินหลายมื้อแล้วเนาะ เตรียมเมนูแลงบ่นี่ เมนูดึกข้าวต้มเฮาเนาะ ย่างมาถ่ายคลิปมาพอไปพอดี เออเราไม่เห็น สวัสดีค่ะได้ยังกินข้าวกินตำบักหุ่งบ่
แม่น
เป็นไรแน่เป็นไรแน่ เมื่อวานนี่ซ้อมแบบ พี่น้องช่วงช่วงนี้กำลังแบบซ้อมแบบหนักหน่วงแห้งเมื่อวานนั่นเซตน้องป่ายซ้อมตั้งแต่สี่โมงเย็นเนาะจนถึงสามหรือสี่ทุ่มสามสี่ทุ่มอ่ะ เพลงหนึ่งพี่น้อง
ห้าทุ่ม
เออ เพลงหนึ่งเนาะแบบเต็มที่แห้งคู่กับลงท่าแบบอืมสุดยอด มาอยู่กับน้องป่ายกันเลยโอ้ยเดี๋ยวเกิดก่อนจะถามเนี่ยเออพอดีละถาม อ่านแบบ ซ้อมมากับเดือนกว่าๆเนาะเดือนกว่าๆจะสองเดือนแล้วอัน แบบ คือคือว่าเจ้าของเนี่ยแบบว่า ยังแบบว่าโอโอเคไปกับการซ้อม
โอเค
ก็โอเคแล้วเนาะกับแบบว่าสเต็ปการเต้นอะไรก็ก็พอไหลไปได้พัฒนาแล้วเนาะเก่งอยู่ค่ะเต้นไว้เมื่อวานนี่ได้ก็เก่งเด้อ
แม่น
เพราะว่าพี่แอนเนี่ยมึงอยู่ป้ายแบบอุ้ยโหดอยู่นะท่าเต้นเนาะกับน้องๆกับ อาจอาจจะว่าเคยเต้นแบบแนวนี้อยู่แล้วเนาะกับกับว่าเคยเต้นเลยล่ะคือว่า แล้วแบบว่า เตรียมตัวไปฮอดไซแล้วแบบว่า ซื้อของซื้ออะไรแบบเครื่องสำอางอะไร เตรียมตัวซื้อยัง
ยังเลยค่ะ
ยังเลยเนาะเหลือเวลาอีกบ่จักมื้อ
เหลืออีก ไม่กี่วัน นี้
เออแบบ มีชุดมีอะไรยังมีชุดนักร้องมีรองเท้า
ยังไม่มี
ยังไม่มีเลย ร้องกี่เพลง
น่าจะสองสามเพลง
สองสามเพลง ชุดก็ต้องคนละชุดสิ
ใช่
เอ้ยโจทย์ยากอยู่เนาะสองสามสองสามเพลงรองเท้าอีกรองเท้าแบบใดอะ
มันจะมีรองเท้าบูทแล้วก็อะไรอะรองเท้านักร้อง
เป็นเป็นรองเท้านักร้องที่เป็นส้นสูงนะเนาะ
ใช่
อืมเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน <laughs> นี่แหละพี่น้องกะกะยังกะยังขาดเหลืออยู่เนาะกะจะกะชุดนักร้องก็ถ้าถ้าสั่งตัดตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันเนาะน่าจะบ่ทันแต่ของแม่ลุงแล้วยังว่าเราสั่งตัดบ่ทันดอกเพราะว่ามันมันจ่อแล้วก็ต้องหา ต้องหาชุดนักร้องอันผู้ใดอยากเป็นอันผู้สนับสนุนก็สนับสนุนได้เด้อพี่น้อง <laughs> สนับสนุนชุดนักร้องกับรองเท้ารองเท้านักร้องน้องป่าเด้อเด้อพี่น้องยังขาดอยู่แม่นบ่เครื่องเครื่องสำอางก็ยังไม่ได้ซื้อเนาะ
ใช่แต่ว่าเครื่องสำอางยังพอมี
ทุกอย่าง ก็พอมีอยู่กะทูๆไถๆไปคันบ่มีกะแล่นมาหาตุ้ยนะ <laughs> เดี๋ยวบ่มีสิแบ่งสิแบ่งให้ตุ้ยแบ่งกันตุ้ย <laughs> ตุ้ยผู้ละเทื่อสองเทื่อพี่แอนก็ยังนี่แหละเดี๋ยวต้องมีพวกถุงน่องอีกไหมค่อยๆนี่ไปอีกหลายมืออยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวก็จะมีแนวไปตะมีแนวไปตะแบ่งก็สิเอามาแบ่งอยู่ <laughs> จักสิมีบ่ผู้ท่านเราได้คนเบิ่งอยู่นั่นแหละพี่น้องกะนี่แหละก็เลยย่างย่างกายมากับพอดีมาถามน้องป่ายฮะเบิ่งแนวกินเพิ่นนี้นี่นี่นี่ตำบักหุ่งเดี๋ยวถามก่อนถามอันนึงก่อนต้องได้ถามแบบว่าต้องได้ถามล่ะคือแนวเห็นทำไมไม่ใส่รองเท้าซ้อมเต้นเอา
หนูกลัวมันปลิวไป
หนูก็ไม่มี
ใส่หัวเพื่อน
มีแต่รองเท้าแตะใช่ไหมโอ้ยพี่น้องปาตีนขึ้นเต้นซุมือเด้แอนกะแนมเบิ่งเอาฝ่ายคือปาตีนเต้นนะคะรองเท้าผ้าใบบ่มีพี่น้องใส่รองเท้าอีแตะซ้อมเต้นย่านปลิวไปใส่หัวหมู่มัน
ใช่ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าห้นูเต้นแรงอยู่
<laughs> โอ ย ไม่แต่ถ้าวัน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 ซ้อมไอ้นั่นน่ะซ้อมรันซ้อมอะไรมันต้องได้ใส่ได้ลูก
ค่ะ
ใส่สีอะไรนะสี่สิบรองเท้าสี่สิบ <laughs> พอมีบ่เนาะอยู่ห้องเดี๋ยวดูไอ้นั่นมาให้ก็ได้มันจะมีรัดส้นอยู่คู่หนึ่งสีขาวๆแต่มันไม่ได้ใส่นานน่าจะอยู่ในกล่องเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูมาให้ถ้าใส่ได้นะแต่น่าจะได้อยู่สีขาวเป็นแบบที่มันเป็นเป็นดึงแล้วก็มารัดน่ะเออน่ารักอยู่ไม่ได้ใส่นานไม่ได้ใส่เลยแหละยังอยู่ในถุงเดี๋ยวเอามาให้นั่นแหละพี่น้องผู้ผู้ผู้ใดอยากอยากเป็นสปอนเซอร์ชุดนักร้องก็รองเท้ากะ <laughs> ติดต่อน้องป่ายเด้อเด้อพี่น้องโอ้ยจักสิวางไหนเนาะขันมันขาดเลยค่ะถ้าถ้าเป็นเพลงเพลงนี่สามเพลงก็ชุดก็น่าจะสามสามเนาะแต่ว่าสองก็สิโอเคอยู่เนาะแบบพอได้เปลี่ยนกันเนาะ สวัสดีค่ะพี่ปาวไปเที่ยวไสมามื้อนี้ขอนแก่นบ่อือ
คือว่าแต่ง
<chuckles>
อะไร
หลายกว่านี้แน่น่ะมึงอ่ะร้องขึ้นมันลงเบาไปตัว
<laughs> แรงมาก
น่าสิจะใส่อีกเนาะมึง
เอาซ้ำนี่ล่ะมันจี้ยื้อ
กีเตอร์เอามาเบิดอันสำเพ็งไปนั่น
เออ
ผมใส่อีกนะเปียงมันคือเหลี่ยมดีแท้ปัดขีบจมมันก็บาดกันนะ
เออโจมโจมให้ลูกให้เต้าโจมให้ลูกให้เต้าเดี๋ยวก่อนสิโจมโจมใส่กันก่อนบ่ใส่เกิบขึ้นเต้นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นเห็นบ่มันมีแม็กไงเวทีเฮาน่ะอย่างน้อยก็ใส่ใส่อีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเอาอันนั้นมาให้
อ่าพี่น้องบ่ได้พ้อกันจักเที่ยพ่อมาตั้งแต่หน้ามาเหลี่ยมคักแท้คักว่าเป็นหนังปลาทู
เออ
เบิดตลาดสำเพ็งไปเครื่องสำอางน่ะหนูเบิ่งแหน่เปียงเหลี่ยมพุ่นน่ะคักกว่าอันอีหยังพุ่นน่ะไปถมซะอีกนะเปียงกีเตอร์มันมันมันเหลี่ยมอันมันซะอันนั้นไฮไลท์มันใส่บ่ใส่อ้อมหน้าพุ่นเนาะอันนี้ซ้อมแต่งหน้าบ่ลูกเฮ็ดจั่งใดนี่
แต่งซื่อ
ซ้อมซุมื้อแต่ฮอดอีอายซ้อมเต้นพี่น้องเบิ่งลูกข้อยเบิ่งเกิดก็บ่ใส่ตัวนั้น
เกิดว่าใส่ลูกสาวน่ะ
เงิดหลายลำก็บ่ไปซ้อมนำหมู่คือจั่งใดจั่งสิได้ขึ้นฉากบัดเนี่ยฮะไปถามครูไป
ๆยังเลยค่ะ
คือว่าไปสิเต้นอย่างเดียวบ่บ่ขึ้นฉากบ่ฮะจั่งใด
นี่ถามอยู่เด้ว่าได้ได้ได้กรเต้ยไหมวันนั้นน่ะถามอยู่
ก่อนจะขึ้นก่อนเต้ยคือต้องไปซ้อมรำก่อน
ไปซ้อมขึ้นฉากใช่ไหมไม่น้องไม่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้เขาบ่รู้ก็ต้องไปถามมันครูหนูต้องไปออกฉากบ่หนูจะได้หนูต้องไปถาม
ถามครูปอก็ได้ลูก
ไม่ใช่หนูมานั่งอย่างนี้เขาไม่มาเรียกหนูนะจริงๆหนูไปน้ำหมู่อยู่บ้านใหญ่พุ่นเที่ยงอ่ะคือไปซ้อม
เพราะว่าอันซุมอันซุมพวกดาวน้องน้องน้องดาวรุ่งที่เป็นนักร้องเขาเจ้าก็มาออกฉากแม่นบ่
เขาไปนู่นหมดใช่ต้องออกไปนี่ก็ต้องได้ออกนะนี่แล้วทำไมไม่ไปล่ะลูก
เออน้อง น้องน้องปายก็ถามพี่ปอถามครูปอเนาะ
อืม
น้องบ่รู้มากกว่าล่ะคิดว่าอ้าวสีหน้าคือเปลี่ยน <chuckles> สีหน้าคือเปลี่ยนบักขึ้นเลย
แล้วบัดนี้เพลงคอนเสิร์ตได้ร้องเพลงหยังบัดนี้
หมายถึงเพลงอะไร
ฮะ
คอนเสิร์ตไงที่เราก็กี่เพลงสองหรือสามสองเพลงก็
ได้ร้องเพลงหยัง เพลงสปอนเซอร์บ่
แม่
สปอนเซอร์แล้วก็ออกเพลงไอ้นั่นอีกลำลำเพลินอะไรอะ
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละแล้วทำไมไม่ไปออกซ้อมออกฉากกับเพื่อนถึงมานั่งอยู่จั่งซี้เขาบ่แล่นมาหาเราเด้
กำลังถามอยู่ว่าอั่นได้ร้องเพลงจักเพลงอะมีชุดนักร้องมีหยังไปบ่ทันได้มีหยังจักอัน
รู้บ่ว่าวันที่เจ็ดเขาสิถ่ายโปสเตอร์
เกิบก็บ่มี
ไม่มีหนูก็ทำไมไม่ไม่ไปถามพี่เขาล่ะว่ามีหรือไม่มีตอนนี้มีหยังจักอย่างไป
มีแต่เครื่องแต่งหน้า
ฮะ
มีแต่เครื่องแต่งหน้า
เครื่องแต่งหน้าอย่างเดียวชุดก็บ่ทันมีแม่นบ่
ยังไม่มีก็เลยได้มา
แม่
รองเท้าอีก
เออรองเท้าอีก
รองเท้าก็บ่ทันได้มีไปสิเกิดลงเฮ็ดจั่งใดบัดนี้คือเราก็ไม่มีทุนอะเนาะ
บ่มีอีหลีนี่ล่ะเออก็เลยได้ย่างมาถามไงเพราะว่าเกริ่นๆถามมื้อน่ะก็ว่ารองเท้าบ่มี
ใช่ใช่ เนี่ยก็เป็นห่วงนะว่าทำไมไม่ไปซ้อมกลัวไม่ได้ขึ้นกับเพื่อน หนูต้องไปซ้อมไม่รู้ต้องไปซ้อมก่อน
พอดีล่ะพี่เปาได้มาบอกก็ก็พอดีอั่น
ไม่ซ้อมถ้าเราถ้าเรามีหรือไม่มียังไงออกฉากยังไงยังไงเราก็จะได้แบบ
ก็ก็ปรึกษาซุมรุ่นพี่ก็ได้เนาะปรึกษาครูนำก็ได้
ช่วยหาใช่ พี่ชูใจเนี่ยชุดก็มีเยอะแยะเลยรองเท้าพี่ก็มีก็ถามว่ามีกับพ่อเดี๋ยวไปคุยกันว่าเออจังใดซอยกันจังใดก่อนช่วงช่วงแรก
เออ นั่นแหละก็ลองถามพี่ปอดูว่า นี่ วันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวันที่เจ็ดเนาะต้องได้ถ่ายกับเพื่อนไหม
ไม่ต้องถามพี่ปอ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงไปที่บ้านซ้อม
เออ นี่นี่นี่ไปกับพี่เป่าก็ได้
อ่า เดี๋ยวพี่จะคุยถามพอยุทธเบิ่งว่าสิเอาใส่ตรงไหนได้เขาสิได้มันไม่ใช่เรามาจะนั่งอย่างเงี้ยอืม
กะกะเทิงสิบ่รู้พร้อมล่ะเนาะแบบเออเออบ่รู้ความความบ่รู้
บ่รู้ บ่รู้แต่ก็ถามเด้ต้องถามผู้ใหญ่ว่าแม่นสิมานั่งอยู่เสียบ่ได้หยังเด้ลูกเราต้องเข้าหาผู้ใหญ่เด้
พอดีแหละถ้าครูนัดก็ก็ไปกับพี่เปาเนาะมื้ออื่นเนาะพี่เปาซอยถามน้อง
มื้ออื่นไปมื้ออื่นเที่ยงตั้งแต่เริ่มเที่ยงเลยอยู่หั่น
อืม
ไปนั่งเล่นท่าเลยอยู่หั่น
เพราะว่าเห็นซุมอั่นน้องซันเดย์ออกมาคุมื้อเออเขาออกมาทุกวัน
ถูกต้อง นั่นแหละแต่งตัวดีๆแล้วไปนั่งรออยู่นั่นเลยใส่กางเกงขายาวให้มันดูเรียบร้อย
ให้เรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อย
มันอย่าของสิมานั่งยืนเต้นอย่างเดียวของก็ต้องได้ออกฉากเดี๋ยวหอดมือมาอ้าวพ่อโจถามทำไมหนูไม่ได้ขึ้นล่ะไปไหนมา
อืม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 
อย่าดิ เห็นบ่
อืม
อืม
กระตือรือร้นก่อนเนาะอันดับแรกเออนั่นล่ะไปโลดละแล้วมื้ออื่นคือจั่งอั่นพี่เปาบอก
นั่นแหละต้องไป ต้องไป ไม่ต้องไปหาพี่ปอไปหาพ่อยุทธเลยเดี๋ยวพี่ไปบอกพ่อยุทธเองว่าพ่อยุทธน้องบ่รู้ว่าน้องต้องมาซ้อมเนี่ยเราจะให้เขาจังไดฉากใดพ่อก็พิจารณาเอาอาจจะไม่ได้ไม่ได้รำไม่ได้หรอกอยังน้อยก็ไปฝึกรำนำเพิ่นไปรำให้เพิ่นฟังให้เดี๋ยวเข้าตากรรมการให้เดี๋ยวเพิ่นให้รำแม่นบ่ล่ะ
แต่จั่งใดก็ห่าก็ได้ออกฉากออกหยังอยู่แล้วเนาะย่างย่าง
ไม่มันยังไงมันก็ต้องได้ออกฉากอยู่แล้วแต่แต่หนูต้องไปหาครูไปหาพ่อยุทธ
เออ อืม
หาพวกพ่อยุทธพ่อทุกหรือไม่พ่ออาทิตย์แต่ว่าหลักๆคือพ่อยุทธให้เราเบิ่งให้ว่าควรสิลงฉากใด
เออต้องออกฉากใดนำหมู่เออ
แม่นเสริมฉากใดแน่ไปเด้อมื้ออื่นเด้อต้องไปเด้อ
<chuckles>
ไม่ไม่เป็นไรวันนี้มันเพิ่งวันที่สองเอง
อืมก็ถามก็ก็ก็เกริ่นๆถามเพิ่นนำล่ะห่ามันได้ถ่ายได้หยังมันสิได้เตรียมตัวหาชุดหาหยังมาถ่าย
ถ่ายอยู่แล้วถ่ายอยู่แล้วถ่ายแล้ว
เออ นั่นเห็นบ่ตอนละมีหยังอยู่
วันที่เจ็ดเตรียมเลย นั่นแหละ
นี่แหละแต่นี่ก็อีเปิมอยู่นี่ <chuckles>
นั่นแหละ
ได้ถามกันอยู่นี่
ใช่พี่แอนก็ให้ยืมไม่ได้นะพี่แอนก็ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่กว่า
แม่นมันคนละไซซ์ไงพูดถึงน่ะ
รองเท้าไปใส่ด้วยกันไม่ได้ เดี๋ยวพี่ไปถามพี่เราไปถามพี่ชูใจดูว่ามีอะไรพอจะช่วยได้บ้างนะไปถามมันชูใจก่อนมีสุดข้อสิให้น้องยืมใส่ก่อนบอไทยโปสเตอร์ บ่มี
อัน อันเรื่องเปิดวงมันยังอีกไกลอยู่ดอกอีกหลายมื้ออยู่ห้ามื้ออื่นมื้อ
ว่าไงว่าคน คนบ่มีก็บ่มีอีหลีพี่น้องไม่มีเลยน้องก็ไม่มีอะไรเลย
ตั้งแต่มื้อมาแล้ว
ที่นี่มีเงินใช้บ่ผมถามตรงๆบ่มีเลย
พี่
คือมื้อก็ กินข้าวนำครัว
พี่เป่าตั้งแต่มื้อมาเลย แอนนั่งเฮ็ดงานอยู่หม้องนั้นพ่อมาส่งขับมอเตอร์ไซค์มาส่ง
มาจากไสนี่
มาจากโคราชขับมอเตอร์ไซค์มา
ขับ ขับมอไซค์มาเลยเต๋อ
แล้วคำที่พ่อบอกคือพี่เป่า ฝากลูกในเด้อพ่อบ่มีเงินไว้ลูกจักบาท ผู้นี้นั่งอยู่ผู้นี้ฮึ ก็เลยย่างถือโทรศัพท์มาหาน้อง ก็เลยมาถ่ายก็พอดีขอบคุณอันพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ล่ะเพิ่นก็ยังว่าแบ่งปัน
ตอนนี้มีเงินไหมล่ะ ไม่มีเลย เราอยากกินของเซเว่นเฮ็ดไดเอาบ่ได้ไปซื้อนำแม่
บ่
พี่ก็บ่อยากถามหรอกพี่เข้าใจอยู่เมื่อคืนนี่ก็เห็นครูไก่สัมภาษณ์ไปผู้หนึ่ง มันเทิงเว้าเทิงไห้อีหลี
เอออันนี้ก็แปลกใจเด้แค่แค่เว้ามาจั่งซี้เนาะเฮาเฮาก็คิดเห็นล่ะคิดเห็นเจ้าของนำคิดเห็นแบบยามเราบ่มีคิดพ้อตอนบ่มีจั่งซี้แหม
อืม
<laughs> เบิ่ง
โอเคเราสิได้เราได้รู้ปัญหาแล้วต่อไปพี่ก็จะพยายามมาหาเด็ก เพราะว่าพี่ปอเป็นคนที่แบบถ่ายคลิปน้องแต่แรกๆตั้งแต่มาออดิชั่นนะ พี่บ่ได้มาดูแลพี่
โอ้ยสูพี่เป่า <laughs> พี่เป่า
พี่บ่รู้ว่า น้องเราลำบากยังไงไหมเราก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่า เราบ่ได้รู้เบื้องลึกไงเราก็เห็นกันแค่
เห็นแต่เผินๆเห็นแต่ว่ามันสนุกสนานมันอันนั้นอันนี้แต่พี่ไม่อันนี้พี่บ่รู้พี่สาบานเลยพี่บ่รู้เลยพี่จังมาถามนี่แหละ
เวลามาซ้อม อืม
แต่ย่างกายก็ได้มาถามว่า มีเงินใส่บ่ คือแบบพี่ก็ไม่ได้มีหรอกแต่ว่าพี่ก็ยังมีเงินเก็บใช่ไหมล่ะ
อืมแต่แต่ก็พอจะแบบว่า
เออ
แนะนำอะไรได้เนาะช่วยเหลืออันเล็กๆน้อยๆจั่งซี้เนาะพี่เปาเราก็ช่วยช่วยช่วยกันไป
แม่น
อยู่นำกัน
ว่าเด็กน้อยหลายๆคนอยู่นี่ก็อาศัยเขา เพราะว่าหนูก็เลยไม่ได้กิน
ก็ฝากท้องอยู่นี่ล่ะเนาะ
ไม่มีตังค์มากี่วันแล้วเนี่ย
โอ๊ย
จำไม่ได้เลย
ฮะ
จำไม่ได้แล้ว
ห้า
หาหกมื้อปกติได้เงินมาจากไส เอฟ ซี สิบ่ เพิ่นโอนมาให้เราเทื่อละเท่าใด
ห้าร้อย
ห้าร้อยสิบ่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องชุดวันที่เจ็ด มื้ออื่นยังทันอยู่แต่พี่ไปถามพี่ชูใจให้ว่าจะพอช่วยอะไรได้บ้าง รองเท้าเนี่ยเขามีอยู่ดอก คือพวก พวกอ่าอิหยังซี้มันก็สามารถที่สิแบบยืมกันได้นิดหน่อย
แม่น เครื่องพวกเครื่องหน้าเครื่องหยังมันบ่ได้ยากดอกแต่ว่าชุด
ถ้ายังไม่มี
ชุดรองเท้าจั่งซี้มันมันอาจสิหายากอยู่ความหมาย
ใช่ รองเท้ามันไม่มีแล้วซึ่งมันใกล้แล้วด้วย
ก็เทิงบ่รู้นำไง บัดนี้ อั่น พอย่างมาย่างถ่ายเล่นมาแล้วก็เลยได้มาถามว่า ก็เลยลืมคิดพ้อว่า เอ้ยได้ต้องได้ถ่าย
มันอยากมันอยากอายยางไปหามันแบบเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะ
<laughs> แนวเบิ่งหน้ากันก็คืออึ้งอึ้งอึ้งไปตอนนี้
หูจั่งซี้กูก็แค่สิปากบ่ออกเลยนะเห็นบ่พี่น้องกำลังสิจมจมบ่ได้เลยเห็นบ่บัดนี้
เออกำลังสิว่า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 สิเฮ็ดคลิปจมน่ะจมเรื่องเรื่องแต่งหน้าก็เลยยาวไปก็เลยเป็นเออ
ไม่อยากรู้พี่อยากรู้จริงๆแหมเดี๋ยวเขารู้ปัญหาแล้ว
แต่ก็เว้าฮอดน่ะก็ยังมีอีกหลายคนอยู่ดอกเราบ่รู้เราเพราะว่าเราบ่ได้เราบ่ได้ไปใกล้ชิดเพิ่นแม่นบ่ล่ะแต่นี่ก็มาเล่นนำดูก็เลยเออย่างมาก็มาท้วงเล่นๆนั่นล่ะท้วงไปท้วงมาพี่เปาก็มาหยอกขึ้นเรื่อง
เรา น้ำ น้ำก็กินอย่างนี้ใช่ไหมก็แบบเออเนาะมันไม่ได้ซื้อกินเนาะถ้าไม่เขาอยากกินน้ำอัดลมก็ไม่ได้ซื้อ
ก็
บ่
นี่แหล้วนี่ก็กินจั่งซี้ล่ะห่าลางเที่ยนี่นี่
นี่ นี่
นี่
นี่นี่นี่
ส้มตำนี่
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งจนสิเป็นโรคไตแล้วกับข้าวคั่วนี่แหละเนี่ยหลายๆคนนะครับอย่าว่าไม่สำคัญนะตรงนี้คือมันอาจจะไม่ไม่สำคัญสำหรับคนที่มีเงินเนาะแต่มันสำหรับสำหรับคนที่ไม่มีอ่ะ
มันสำคัญมาก
มันสำคัญ
เพราะว่าทุกคนก็ต้องเช้าเที่ยงแลงเนาะฝากท้องไว้
อ่ะหลังจากคลิปนี้ออกไปกะอาจจะมีอิหยังเขาจังมาหากันไหม
อืม
แล้วพี่ไปกินข้าวกับคุยเอกก่อนเด้อแล้วพี่มาหาใหม่โอเค
พี่เปาสุดยอดอยู่แล้วล่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวมียังเดี๋ยวคุยกัน
พอสิได้เบิ่งแยงน้องๆ
โอเคครับเดี๋ยวยางมาหาใหม่
<laughs> สิร้องไห้ <laughs> ต่างคนก็ต่างอึ้งเนาะน้ำตาคลอไปเออไม่พี่พี่เปาน่ารัก เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ล่ะเดี๋ยวมื้อรุ่นเนี่ยจั่งสิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งใหม่เนาะกะแต่ในกะสู้ๆให้ให้แบบให้ให้แบบมีแต่โชคดีเนาะขอให้แบบมีแต่คนรักแบบนี้ตลอดไปอ่ะพี่น้องฝากฝากคลิปนี้ก็จักสิเว้าหยังมันเว้ามันเว้าบ่ได้เนาะมันมันอยู่ในนี่นี่มันอยู่ในใจนี่ล่ะตอนนี้เอาพี่น้องก็ลาไปกับน้องปายเนาะคลิปนี้สิบเจ็ดนาทีเลยยาวมากขอบคุณน้องปายที่ให้ถ่ายนะสู้ๆเดี๋ยวแบบเพื่อมีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวพี่แอนเบิ่งออกมาให้นำรองเท้าเนาะโอเค ไปแล้ว <laughs> น้ำตาคลอ